ฮัลโหลนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอฝานะคะ ซึ่งจะเป็นฝาไม้รวมนะคะ ลูกค้านะ มีตั้งแต่ไม้แดงเลยนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าไม้แดงสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นฝาไม้สั้นนะคะชุดนี้นะคะจะเป็นฝาสั้นนะคะ มีไม้แดงไม้เต็งนะคะ แล้วก็ไม้รวมนะคะ ไม้รวมทั่วไปนะคะส่วนมากก็จะเป็นไม้เต็งนะคะนี่ไม้เต็งนะคะ ไม้รวมด้วยนะคะ ลูกค้านะมีไม้รวมด้วย แล้วที่สำคัญคือมีไม้สักด้วยนะคะ <laughs> บอกเลย มีไม้สักด้วยให้เลยนะคะล็อกนี้นะคะ หน้า7นะคะ ไม้สักนะคะ ยาว2 ศอกนะคะ มีเยอะเลยนะคะชุดนี้สำหรับกองนี้มีไม้สักด้วยนะคะ บอกเลย แล้วก็ ความยาวก็จะมีตั้งแต่1 ศอกนะคะ ลูกค้า2 ศอกนะคะ ไม้ของเราก็มีตั้งแต่หน้า5นะคะ ลูกค้านะหน้า6หน้า7นะคะ ซึ่งหน้า7นี่จะเป็นหน้า7หน้า8จะเป็นไม้สักนะคะ ลูกค้า หน้า7หน้า8นี่จะเป็นไม้สัก <laughs> นะคะล็อกนี้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นไม้สักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แดงนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะไม้แดงนะคะ ความหนาของเขาก็ นี่ไม้สักเยอะนะคะ นี่ก็ไม้สักนะคะ นี่ก็ไม้สักนะคะ ไม้สักมีเยอะอยู่นะคะ พอดีน้องๆมันเอามาแบบ ทับถมกันเนาะเราก็เลยไม่อยากจะมันไม่ได้อยู่ร้านนะคะเวลาน้องเขาเอามาวางเราไม่ได้คัด ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็น ถือว่าลูกค้าก็ได้ไม้สักไปนะคะเนาะความหนาก็เกือบ2 เซนเห็นไหมคะ เกือบ2 เซนนะคะ ลูกค้านะนี่อันนี้ไม้สักนะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นไม้แดงก็จะอยู่ที่เซน3นะคะ ลูกค้านะ เซน3หรือไม่ก็เซน1นะคะ ลูกค้า นะคะความหนาจะไม่เท่ากันนะคะ นี่นะคะ นี่เซนครึ่งเห็นไหมคะอันนี้เซนครึ่งเนาะ ไม้แดงก็จะอยู่ที่ประมาณเซนนะคะ ลูกค้านะนี่นะคะ อยู่ประมาณเซนนึงนะคะ กองนี้บอกเลยว่า เยอะมากเดี๋ยวนิชาจะเหมาให้ถูกๆนะคะ ลูกค้า ความยาว1 ศอก2 ศอกจริงๆแล้ว อันนี้คือ ความยาวเนี่ย คือศอก กว่าๆเลยนะคะ เกือบจะ นี่นะคะ เกือบจะ2 ศอกอยู่แล้ว <laughs> สำหรับอันนี้นี่เกือบจะ2 ศอกแล้วนะคะ นี่นะคะ เกือบจะ2 ศอกอยู่แล้วนี่นะคะ แต่เราก็เขียนแค่ศอกเดียวอีกนะคะ <laughs> เราก็เขียนศอกเดียวเพราะมันยังไม่ถึง2 ศอก ฉะนั้นลูกค้าก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะได้แบบเป๊ะๆจริงๆความยาวเกินค่ะเกิน2 ศอกก็มีนะคะ ศอกกว่าๆก็มีหมดนะคะ แต่เราคิดแค่ศอกเดียวนะคะ ลูกค้านะคะ ทั้งหมดไม้สั้นจะมีอยู่ที่3.8 ยกนะคะ ลูกค้าเกือบ4 ยกเลยนะคะ ที่กองที่เห็นนี้นะคะ เกือบ4 ยก จะมีทั้งหมดอยู่ที่625 แผ่นนะคะ625 แผ่นรวมไม้สักด้วยนะคะ ลูกค้านะ นิชาจะเหมาถูกๆเลยนะคะสำหรับกองนี้เนาะ จะเหมาถูกๆให้ไปเลย5,000นะคะ ลูกค้ามาเหมากองนี้5,000ไม่รวมถือว่าถูกมากๆนะคะ ตกยกละ1,000กว่าบาทเอง นะคะ ตกยกละ1,200กว่าๆนะคะ ลูกค้า1,200นิดๆนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ อย่างน้อยๆไฮไลท์ก็ได้ไม้สักไป โอ้โห20แผ่นได้นะคะ ลูกค้า20แผ่นได้ หน้า7ซะด้วยนะคะ ไม้สักนะคะ ยาว2 ศอกนะคะ ลูกค้า มีทั้งหมด กี่ตรงนะตอนนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตรงนะคะ ลูกค้านะ9ตรงที่ลูกค้าเห็นนี้นะคะ5,000นะคะ ลูกค้า ราคานี้นิชาไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ตามระยะทางนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนิชาจัดส่งไปตามระยะทางค่าขนส่งก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะคะ เพราะบางทีก็พ่วงๆกับเจ้าอื่นไป นิชาขอค่าขนส่งแค่ 2,000 นะคะ สำหรับกองนี้นะคะ ขอค่าส่งแค่ 2,000 ให้พอค่าข้าวของลูกน้องที่ยกลงนะคะ ลูกค้าเนาะ นึกว่าสงสารนะคะ ลูกค้า <laughs> ไม้ถูกแต่มันแบบบางทีเราก็ไม่ส่งฟรีไม่ได้จริงๆนะคะ ลูกค้าบางครั้งเราก็แบบ ค่าน้ำมันเนาะ เราก็ไม่ได้ฟรีนะลูกค้า <laughs> เราก็ต้องซื้ออยู่ดีนะคะ ลูกค้าก็ช่วยๆเป็นค่าแบบ ประมาณการค่าข้าวให้ลูกน้องดีกว่าเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ อยากขอค่าส่งแค่ 2,000 นะคะสำหรับกล่องนี้นะคะ จัดไป 5,000 ถูกๆเลยนะคะ ลูกค้าเกือบ4ยกนะคะ ลูกค้านะ เกือบ4ยกเลยนะคะ ทั้งหมดมีตั้ง600กว่าตัวนะคะ625แผ่นนะคะ ลูกค้าโอ้โห เยอะแยะไปหมดนะคะ ตรงสายงานท่านใดก็ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้าเบอร์เดิมนะคะ ลูกค้านะ โทรหานิชาได้ด่วนๆเลยนะคะ ถ้าช้าเดี๋ยวลูกค้าอื่นก็จะเอาไปนะคะ ลูกค้าไม้ถูกๆมันไม่ค่อย ได้จัดโปรนะคะ ลูกค้านานๆทีนะคะ ลูกค้านะ ขอบคุณค่ะ